สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการตั้งสายนะครับ โดยการที่เราจะใช้แอป ในมือถือนะครับ อันนี้สายผมหย่อนไว้หมดเลยนะครับ เพื่อจะมาตั้งให้ดูว่า เวลาตั้งแล้ว ตั้งกันยังไงนะครับ ส่วนมากแล้ว มันจะขาดกลางทางนะครับ เวลาตั้ง ผมจะใช้สายชุดเดิมนะครับ ยังไม่เปลี่ยนสายนะครับ สายนี้มันยังใช้ได้อยู่ โอเคนะครับ ก่อนอื่นก็ไปโหลดไอ้ นี้กันก่อน มาโหลด แอปที่เราจะใช้ก่อน เข้าไป Play Store นะครับ หรือว่าถ้าใครเป็น iPhone ก็ ใช้เป็น เขาเรียกว่า App Store หรือเปล่า ผมไม่รู้จักเหมือนกัน ไม่เคยใช้ ก็ พิมพ์ว่า ตั้งสายกีตาร์นะครับ ตั้งสายกีตาร์ ตั้งสายกีตาร์ แล้วก็จะเลือกอันนี้นะครับ กีตาร์ ทูน่า ทูนอะไรตัวนี้ตัวที่ว่ามันเป็นรูปติ๊กสีเขียว ตัวที่2นะครับ กดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง บางอันมันจะขึ้นดาวน์โหลด บางอันมันจะขึ้นติดตั้งอ่ะ ก็รอไปสักครู่นะครับ ให้มันติดตั้งให้ก่อน หรือว่าใครมีตัวอื่นก็เอามาใช้แทนได้นะครับ ดูที่ว่า บางคนอาจจะไม่ถนัดตัวนี้ก็ลองหาตัวอื่นดูนะครับ ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวจะกดข้ามไปเลยนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่าเปิดตัวนี้นะครับ เราจะเปิดจากหน้านี้เลยก็ได้ หรือว่าเราออกไป หาที่หน้าเดสก์ท็อปก็ได้นะครับ มันจะอยู่ตรงเนี้ย จะเป็นรูปสีเขียวๆ เปิดออกมา มันจะโหลดช้าหน่อย อันนี้เรา มันเป็นไอ เหมือนคำแนะนำของมัน ตอนที่เราใช้ครั้งแรก มันจะเป็นประมาณเนี้ย กดที่ Get Standard กีตาร์เรามี6สายเราก็จิ้มไปตัวเนี้ย อันนี้มันเป็นการตั้งค่า แรกๆ กดอันไหนดี ผมเลือกอันที่2แล้วกัน มันอ่านออกแต่แปลไม่ได้หรือว่าอ่านไม่ออกแต่พอจะเดาถูกว่ามันแปลว่าอะไร กดอันแรกแล้วกัน <laughs> อันนี้ skip to tuning continue ไปเรื่อยๆนะครับ ดูทัน เอาอันแรกแล้วกัน ขณะใช้แอป Continue มันถามว่าเราจะใช้แบบจ่ายเงินหรือเปล่า ให้ทดลองฟรี ไม่ใช้ ไม่ใช้เราก็ไปกดกากบาทด้านมุมบนด้านซ้ายตัวเนี้ย ไอ้นี่มันจะให้แจ้งเตือนหรือเปล่า อะไรไม่รู้ กด not now มาหน้านี้แล้ว ถ้าทีหลังเรากดตั้ง ติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วมันก็จะมาหน้านี้เลย เดี๋ยวผมออกไปให้ดู ออกไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเข้ากลับมาใหม่ เราเข้ากลับมาใหม่นะครับ มันก็จะมาหน้านี้เลย ทีนี้เราก็จะมาเริ่มตั้งสายกัน เรา ส่วนตัวผมจะตั้งเริ่มจากสาย 6 ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายที่ใหญ่ที่สุด ถ้าเราไปตั้งจากสายเล็กๆก่อนเดี๋ยวมันจะขาดง่ายๆ เราก็ดูไอ้แถบที่ว่าที่มันวงกลมสีแดงตัวเนี้ย ที่มันจะวิ่งไปวิ่งมาตัวคล้ายๆอะไรก็เรียกไม่ถูกเลย แว่นขยายเหรอ ตั้งไป มันจะขึ้นตัว E มันจะมีไอ้ตัวหนังสือบอกแล้ว E A D ตัวเนี้ย ตามสายไปเลย อยู่ตามลำดับไปเลย แล้วเราก็ดูไอ้ในวงกลม มันขึ้น หมุนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ หมุนหมุนบึงบึงบึงดูว่าสายมันตึงมากหรือเปล่า-14 -13 มันจะถึงแล้วไง มันลดเหลือน้อย ไอ้สาย 6เราหมุนเร็วได้ แต่ว่า มันก็มีโอกาส ที่จะขาดได้เหมือนกัน แต่ให้พยายามค่อยๆหมุนแบบนี้ พอบางกลิ้งกลิ้งก็ ไปสายอื่นต่อ ก็คือมันมาอยู่จุดตรงกลางพอดี ตึงติ้ง เลื่อนไปนิดหน่อยไม่เป็นไร เราไปตั้งสายอื่นก่อน ต่อไปสาย 2มันจะเป็น A ดีดแรกๆมันยังไม่ขึ้น พอมันเริ่มขึ้นนะ เราจะดีดทีๆแบบนี้ ดึงดึงดึงไม่ใช่ดีดดึงดึงแบบนี้มันจะรับไม่ค่อยได้ ให้ดีดแบบนี้เลย ดีดแบบนี้เลย บึ้ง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  นี่มันยังอยู่ E อยู่ เราก็หมุนหมุนหมุนให้มันข้ามไปเลย หมุนดูสีแดงมันจะไปฝั่งขวาสุดแล้ว หมุนให้ไปขวาสุดเลย แต่ไม่ต้องรีบนะครับ หมุนหมุนค่อยๆหมุน กลับมาที่ตัว A แล้ว ดูเห็นนะครับที่ตัว A ที่ว่ามันขึ้นตรงกลางนะครับ ก็คือสายนี้มันจะเป็นเสียง A ลงตึงลึงแล้ว แล้วไปสายที่ 4 นะครับ เป็นตัว D นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนเร็วๆนะครับ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ว่าเอาไปทำใหม่ๆก็อย่าเพิ่งหมุนเร็วนะครับ หมุนช้าๆแบบนี้นะครับ ตึงดึงดึงดึงก็ค่อยหมุนไปทีละนิดนะครับ แรกๆถ้าสายมันยังหย่อนอยู่ก็หมุนเร็วได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ดึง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 ดูว่ามันเมื่อไหร่มันจะขึ้นตัว A เมื่อไหร่มันจะขึ้นเสียงไอ ให้มันตรงกับสายนะครับ ผมอาจจะพูดมั่วหน่อยนะครับ ดูพยายาม ทำความเข้าใจนะครับ ยังเป็นตัว A อยู่ ไปไปไป D มาแล้วพอมันขึ้นเป็นตัว D ตรงกับสายเนี่ย เราพยายามหมุนให้มันช้ากว่าเดิมนะครับ ถ้าหมุนเร็ว อาจจะได้เปลี่ยนสายใหม่นะครับ ไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ดูประกอบไปเลยนะครับ เอาแค่นี้นะครับ แล้วก็ไปต่อสายที่3นี่มันจะตึงมากที่สุดเลยนะครับ ส่วนมากแล้วจะตั้งไม่ค่อยถึงนะครับ กีตาร์บางตัวตั้งไม่ถึงนะครับ ถ้ามันตั้งไม่ถึงจริงๆ เราก็จะใช้กาโป้มาทาบที่ช่องหนึ่งแล้วเราก็ตั้งตามอันเนี้ย ก็คือเหมือนเราตั้งสายเป็น E flat นะครับ เป็น E แล้วก็มีตัว B ตัวเล็กต่อท้ายนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ เพราะว่าสายมันตึงเกินไปมัน ตั้งไม่ถึงเราก็ต้อง ทาบแล้วก็ตั้งสายตามปกติทุกสายนะครับ เราจะตั้งให้มันตรงกับ F หมดเลย แต่ ในคลิปตอนนี้ก็จะตั้ง ปกตินะครับ เพราะว่าสาย กีตาร์ของผมมันจะตั้งได้ตรงนะครับ ตั้งถึงนะครับ แต่ก็ค่อนข้างจะตึงเหมือนกันนะครับ ยังอยู่ที่ A อยู่เลย ต้องผ่าน D ให้ได้นะครับ ถึงจะไป G ยังอยู่ D ล่างอยู่เลย เนี่ยมันจะเริ่มตึงแล้ว ขนาดยังไม่พ้น D เลยมันจะเริ่มตึงแล้ว ถ้าเรากลัวขาดเราก็ใช้กาโป้มาทาบนะครับ เดี๋ยว ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ทาบกาโป้ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ตั้งสายไป จับดูนะครับมันตึงเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวขาดหน้าแตกเลย นี่ขนาดผมทาบไอ้คาโป้ไว้ที่ช่องที่หนึ่งมันยังตึงขนาดนี้นะครับถ้าว่าตั้ง ให้มันถึงมันจะตึงมากเลยนะครับ อันนี้คือเราทาบ คาโป้ไว้ช่องที่หนึ่งคือตั้งดบสายไปหนึ่งช่องนะครับสายอื่นก็เหมือนกันนะครับเราต้องตั้งให้มัน ถ้าเป็นตัวนี้ เราก็ต้องลดให้มันมาลงอยู่ตรงกลางนะครับถ้าเราจะตั้งสาย เป็น E flat นะครับ ให้ดูแค่2สายนะครับเดี๋ยวผมจะไปตั้งแบบไม่ทาบคาโป้เหมือนเดิมนะครับ เข้าใจนะครับอย่าพากันงง ถ้างงก็พยายามทำความเข้าใจเอาเองนะครับ อันนี้ผมกลับไปตั้งเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้หย่อนให้ดูเฉยๆ ไปสาย G นะครับสายที่3นะครับสายที่มัน โคตรจะตึงเลยนะครับ คลิปจะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าทำให้ดูแบบละเอียดหน่อยนะครับ จริงๆถ้าว่าผมจะตั้งสายมันก็จะเร็วกว่านี้นะครับอันนี้ผมตั้งให้ดูแบบช้าๆแล้วก็ ระมัดระวัง อย่าให้มันขาดง่ายนะครับเราก็ เลื่อนไปทีละนิดทีละนิดนิดเดียวนะครับนิดเดียว เหมือนจะไม่หมุนเลย ผมแตะไปทีละนิดทีละนิดเพราะว่ากลัวมันจะขาดนะครับ กึ่งลึงล่ะกึ่งกึ่งล่ะให้มันเลยไปสักนิดเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกลับมาตั้งใหม่ ได้นะครับแล้วไปสาย B สาย B นี่ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ แรกๆเราก็ วิ่งเร็วได้ไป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  พอมันมาอยู่ในช่องที่ว่ามันขึ้นตัว B ตรงนี้เราก็จะพยายามให้มันช้าลง หมุนไปทีละนิดหมุนไปทีละนิดยังได้เยอะครับสาย B ได้แล้วก็ไปสาย E 1นะครับ มันจะมี E สาย6กับ E สาย1มันกลับมาอยู่ที่ในโน้ตตัวเดียวกัน เพราะว่าขึ้น E เราก็จะดีดให้มันช้าๆลง หมุนให้มันช้าๆลง ยังเหลือ ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับ ถ้ารีบมีโอกาสได้ทำใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่เลย <laughs> อีกนิดนึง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 ปัง <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วโอเคโอเคเอาแค่นี้ก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวพอเราดีดแล้วมันยังไม่ลงนะครับมันลงแต่ว่ามันยังไม่ตรง เรามาเริ่มไล่ใหม่จากสาย6นะครับ สังเกตดูนะครับเมื่อกี้เราตอนที่เราตั้งไว้รอบแรกมันลงแล้วแต่ว่า พอเรามาดีดใหม่นู่นมันกลับไปอยู่ ไล่ไปเลยเพราะว่าสาเหตุก็คือ ทุกสายมันจะตึงหมดแล้วไอ้มันจะดึงให้คอมันโน้มกลับมาสายที่เราตั้งไว้ก่อนมันจะหย่อน พอจะนึกออกนะครับ พอมันหย่อนมันก็เลยต้องตั้งใหม่นะครับเราก็ต้อง มาหมุนกันใหม่นะครับรอบนี้นะครับ ก็ค่อยๆเหมือนเดิมนะครับ อย่ารีบนะครับ ได้แล้วเราก็ไป สายอื่น 4นะครับสาย4นะครับ สาย3นะครับ สาย3นี่ต้องระมัดระวังที่สุดนะครับ สาย2นะครับ สาย1นะครับ พอจะได้แล้วแล้วเราทวนอีกรอบนะครับเป็นรอบที่3นะครับ รอบที่3ก็จะจบเลยนะครับ นิดเดียว พยายามดูให้มันไอเส้นที่ว่ามันเป็นไอ ที่มันเป็นคลื่นแล้วไหลลงมาเหมือนน้ำ ตัวนั้น ให้มันใกล้เคียงกับเส้นตรงตรงนั้นมากที่สุด ตีลึงตีลึงแค่ตีลึงตีลึงก็ได้แล้ว แต่พยายามให้มันไปอยู่ในด้านเดียวกันถ้าว่ามันเลยไปด้านขวาก็ให้มันเลยด้านขวาทุกเส้นมันอยู่ด้านซ้ายก็ให้มันอยู่ด้านซ้ายทุกเส้น ดีนี่มันเลยไปทางนู้นต้องไหลกลับ แต่จริงๆเอาแค่ตีลิงตีลิงก็ได้แล้ว โอเคได้ โอเค รู้เรื่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย